เผยภาพนะฮะนักล่าค้างคาวตัวใหม่ที่อาจเป็นภัยคุกคามที่น่ากังวล เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากความบังเอิญนะฮะเมื่อทีมวิจัยจากพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเบอร์ลินนะฮะได้ทำการติดตั้งนะกล้องอินฟราเรดนะเพื่อศึกษาพฤติกรรมของฝูงค้างคาวกว่า สามหมื่น ตัวนะที่กำลังจำศีลอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองฮัมบูร์กไปประมาณ หกสิบ กิโลเมตร โดยความตั้งใจเดิมแล้วเนี่ยนักวิจัยได้เขาได้ทำการตั้งกล้องนะเพื่อที่จะถ่ายทำพฤติกรรมของค้างคาว แต่กลับกลายเป็นว่านะครับกล้องเนี่ยก็กลับไปบันทึกภาพที่น่าตกใจนะ เมื่อเขาพบกับหนูท่อนะที่กำลังปีนขึ้นไปบนแท่นที่ค้างคาวเนี่ยใช้ร่อนลงจอด และภาพจากกล้องเนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่าไอ้เจ้าหนูท่อพวกเนี้ยมันทำการยืนสองขาโดยใช้หางทรงตัว แล้วพุ่งตัวออกไปคว้าจับค้างคาวที่กำลังบินอยู่ในอากาศ หรือตะครุบกับค้างคาวที่กำลังจะล่อนลงจอด ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะกัดค้างคาวจนตายและลากซากหายไป โดยนักวิจัยนะครับได้ทำการคำนวณและพบว่าจากการจู่โจมทั้งหมด สามสิบ ครั้ง หนูท่อพวกนี้สามารถจับค้างคาวได้ถึง สิบสาม ครั้ง หรือก็ราวๆเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถือว่าเป็นการล่าที่มีความแม่นยำสูง และการล่าเหล่านี้นะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มืดสนิท นักวิจัยจึงคาดว่าเจ้าหนูพวกนี้มันใช้หนวดในการตรวจจับความเคลื่อนไหวของลม หรือการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนจากปีกค้างคาว แทนการใช้ตาเพื่อมองเห็น นักวิจัยให้ความเห็นว่าหนูเหล่านี้ดูเชี่ยวชาญในการล่ามาก ราวกับพวกมันเป็นนักล่ามืออาชีพที่มาดักรอเหยื่ออยู่เป็นประจำอยู่แล้ว นักวิจัยประเมินว่านะหากมีเจ้าหนูที่เป็นนักล่าแบบนี้เพียงแค่ สิบห้า ตัวนะ จะทำให้ค้างคาวที่อยู่ในถ้ำลดลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่ากังวลนะสำหรับนักอนุรักษ์ค้างคาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเมืองที่หนูท่อแพร่พันธุ์ได้รวดเร็ว ทำให้ค้างคาวเนี่ยเสี่ยงที่จะต้องตกอยู่ในศัตรูใหม่ที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเดิม